กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวชลิตา คำมูล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย
รางวัลที่เสนอขอ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้บูรณาการ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนตำแหน่งครูผู้ช่วย ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม 2555 จนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้บริหารโรงเรียน ให้สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ตั้งแต่บรรจุเข้ารับราชการ ได้รับการฝึกทักษะการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา จึงมีความเชี่ยวชาญในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กได้เป็นอย่างดี และมีความสามารถพิเศษในด้านภาษาจีน การที่ข้าพเจ้าต้องสอนในรายวิชาที่หลากหลาย และพบปัญหาในห้องเรียน คือ นักเรียนมีความรู้พื้นฐานที่แตกต่างกัน นักเรียนเรียนไม่ทันเพื่อน เนื่องด้วยบริบทของโรงเรียนมีนักเรียนหลากหลายชนเผ่า พื้นฐานทางด้านภาษาก็จะต่ำ อีกทั้งความสามารถในการใช้โปรแกรมตารางงานค่อนข้างที่จะมีน้อยมาก ขาดทักษะการแก้ปัญหา และขาดทักษะในการเขียนโปรแกรมพื้นฐาน ขาดแรงดึงดูดใจที่จะเรียน จึงได้เกิดแนวความคิดที่จะสร้างนวัตกรรมด้านการเรียนการสอนในรูปแบบของเกม การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะด้าน นวัตกรรมเกมสร้างสรรค์จากโปรแกรม Microsoft Excel นี้ เป็นนวัตกรรมประเภทการจัดการเรียนรู้ประกอบสื่อการเรียนการสอน ซึ่งเป็นเกมที่ประกอบด้วยเกมต่างๆ ซึ่งมีเนื้อหาบูรณาการครอบคลุมสาระต่างๆ ดังนี้ 1. เกมสวัสดีหนีห่าว จุดประสงค์ของการเล่นเกม เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจใฝ่รู้ และเตรียมความพร้อมและพื้นฐานการรู้ในการสนทนา 2. เกมตามหาหมูป่า จุดประสงค์การเล่นเกม เพื่อให้นักเรียนเกิดความประทับใจ อยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในกรณีนักฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ ที่ติดถ้ำหลวงในจังหวัดเชียงราย และเพื่อบันทึกและถ่ายทอดเรื่องราวที่ประทับใจ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้จากของจริง ประสบการณ์ตรง ทำให้นักเรียนได้สังเกต จดบันทึก เรียนรู้การคิดคำนวณพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และหลักการแก้ปัญหาตามแนววิทยาการคำนวณ
ระหว่างการเล่น
3. เกมรอบรู้อาเซียน จุดประสงค์การจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เรื่อง 10 ประเทศอาเซียน เพื่อให้นักเรียนรู้สึกสนุกและสนใจในการเรียนรู้ บูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษา 4. เกมอวยพรซ่อนแอบ จุดประสงค์ในการเล่นเกม เพื่อให้นักเรียนฝึกฝนจนเกิดทักษะความชำนาญในเรื่องคำศัพท์ และการเขียนโปรแกรมพื้นฐาน เป็นเกมที่ได้เรียนรู้ทั้งคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาไทย และการใช้สูตรในโปรแกรม Microsoft Excel แบบมีเงื่อนไข 5. เกมกีฬาพาสนุก จุดประสงค์ของการเล่นเกม เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักอุปกรณ์กีฬาชนิดต่างๆ และคำศัพท์ในหมวดของอุปกรณ์กีฬาในภาษาอังกฤษและภาษาจีน นักเรียนได้ฝึกเกมเปลี่ยนสีคำตอบ จุดประสงค์การเล่นเกม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การผสมสีจากแม่สี เพื่อนำไปสู่การได้สีสันใหม่ และคำศัพท์ในหมวดของสีในภาษาอังกฤษและภาษาจีน เกมเที่ยวเชียงรายไม่ไปไม่รู้ จุดประสงค์ของการเล่นเกม เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย และประวัติโดยย่อ และชื่อสถานที่ท่องเที่ยวในภาษาจีน เพื่อให้นักเรียนตระหนักสำนึกรักบ้านเกิด อีกทั้งยังเพื่อฝึกฝนให้นักเรียนเรียนรู้ที่จะประชาสัมพันธ์ ชักชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในจังหวัดเชียงรายมากยิ่งขึ้น และนำไปสู่ชุมนุมมัคคุเทศก์น้อยพาเที่ยว เกมบันไดไขปริศนา จุดประสงค์การเล่นเกม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้สุภาษิตคำพังเพยของไทย ในรูปแบบของภาษาจีน นักเรียนจะได้เรียนรู้ความหมายของคำพังเพย และคำศัพท์ด้านภาษาและการใช้สูตร Excel ในการกำหนดเงื่อนไขหลาย ๆ เงื่อนไข เกมครอบครัวมีสุข จุดประสงค์การเล่นเกม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษและภาษาจีนในหมวดครอบครัว เพื่อเสริมสร้างความรู้ให้นักเรียนนำไปใช้ในการเรียนรายวิชาภาษาต่างประเทศได้อีกต่อไป เกมพินอินพาอิ่ม จุดประสงค์ของการเล่นเกม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ การอ่าน เขียน พินอินในภาษาจีน และคำศัพท์ในหมวดผักผลไม้ในภาษาอังกฤษและภาษาจีน และยังได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้สูตร if และ sum ในโปรแกรม Microsoft Excel เกมพิชิตกำแพงเมืองจีน จุดประสงค์การเล่นเกมเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศจีน ซึ่งเป็นมรดกโลก อย่างกำแพงเมืองจีนมากยิ่งขึ้น เพื่อปูพื้นฐานให้นักเรียนในการเรียนวิชาสังคมประวัติศาสตร์ต่อไป
วัตถุประสงค์หลักนักเรียน
ของนวัตกรรมเกมสร้างสรรค์จากโปรแกรม Microsoft Excel คือ เพื่อยกระดับความสามารถในการเขียนและการอ่านภาษาต่างประเทศ ทักษะการแก้ปัญหาและคอมพิวเตอร์ของนักเรียนให้สูงขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาต่างๆให้สูงขึ้น ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน และนักเรียนมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 3 ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่นักเรียนไม่รู้สึกว่าตนเองกำลังเรียนอยู่ ทำให้มีความสนุกและสนใจใฝ่รู้ในการเรียน เป็นการเรียนรู้สิ่งรอบตัวเอง เป็นการเรียนรู้ที่มีความหมาย ทำให้นักเรียนมีความสนใจ เป็นสิ่งที่นักเรียนอยากรู้เอง ทำให้เป็นการเรียนรู้อย่างมีความหมาย มีการใช้ความรู้ ใช้องค์ความรู้ที่ได้รับ หรือความสามารถที่มีในการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น
ลงทุนน้อย หรือ
ผลที่เกิดกับผู้เรียน เรียนได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานองค์กรระดับได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์การแข่งขันภาษาจีนเพชรยอดมงกุฎ
ภาคเหนือ ภาค
ครั้งที่ 15 นานาชาติ ผลงานที่เป็นเลิศ ได้รับรางวัล Category Award 2019 สาขา ICT for Learning Award ด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยสนับสนุนในการสร้างองค์ความรู้ จากบริษัท ไมโครซอฟท์ ประเทศไทย จำกัด ได้รับรางวัลครูผู้นำนวัตกรรมด้านการเรียนการสอนระดับประเทศ โครงการ Thailand Innovative Teacher Leadership Award 2019 จากบริษัท ไมโครซอฟท์ ประเทศไทย จำกัด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประกวด ร่วมเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันหุ่นยนต์ สพฐ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ภาคเหนือ จังหวัดสุโขทัย
โปรแกรม